สวัสดีครับแฟนคลับอาจารย์ภูเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยนะครับจากเวทีมวยพีทีวีนะครับถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่องสามนะครับประจำวันเสาร์ที่หกมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งคู่แรกนั้นเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเสือใหญ่นะครับ เสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์วันนี้พบกับคู่ปรับเก่านะครับเดชฤทธิ์ปอเตลกุลที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นเพชรลำพูนบำรุงศิษย์นะครับวันนี้พบกับทางด้านเสกสรร วีรศักดิ์เล็กมวยไทยทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์กับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับต่อสองปอนด์ ซึ่งทางด้านเพชรลำพูนต่อให้สองปอนด์นะครับและคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการพบกันครั้งที่สามนะครับระหว่างเจ้าแรมบ้องศิษย์เสตู่ วันนี้พบกับทางด้านสุริยันเล็กพอยืนยิ่งนะครับ ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์และคู่สุดท้ายของรายการนะครับเป็นการ ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับระหว่างเจ้าเพชรต่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ วันนี้มาพบกับทางด้านด่วนเก้าเก้า อเพชรขุนศึกนะครับหรือเจ้าด่วนเก้าเก้าต้าพันเปอร์เซ็นต์ หรือเจ้าด่วนเก้าเก้าสวีระวันนะครับจากอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับเป็นลูกศิษย์ของจอมทองชูวัฒนะนะครับมาถึงคู่แรกของรายการนะครับระหว่างเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์วันนี้เจอกับทางด้าน เดชฤทธิ์ปอเตลกุลนะครับทั้งคู่เป็นมวยจากโคราชนะครับชกกันมาแล้วสามครั้งสองครั้งแรกนี่เป็นทางด้านเสือใหญ่ชนะคะแนนและชนะนอกมานะครับเตะขาต่อยหมัดชนะนอกมา และไฟสุดท้ายนี่เป็นทางด้านเดชฤทธิ์ชนะคะแนนมาที่โคราชนะครับเป็น ศึกสอสมหมายนักเงินล้านสัญจรนะครับ แต่ก็มาเบียดยกที่ห้าครับไล่ไม่ทัน กรรมการก็ชูมือให้ทางด้านเดชฤทธิ์ปอเตลกุลชนะคะแนนไปแบบสูสีนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ต่อต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับวันนี้แต่ก่อนต่อยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับครั้งที่แล้วต่อยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ดูแล้วเหมือนทางด้านเดชฤทธิ์จะได้เปรียบทางด้านส่วนสูงนะครับแต่ว่าหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เนี่ยทางด้านเสือใหญ่ไม่เป็นรองนะครับหนักแรงเตะขาต่อยหมัดแรงครับ ได้ลุ้นตลอดนะครับมีลุ้นนับนอกตลอดตลอดทั้งห้ายกเข่าในก็ไม่เป็นรองครับเป็นรองแค่ฝีมือนิดหน่อยแต่ว่าต่อยโดนเมื่อไหร่ลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาครับผมให้ทีเด็ดไปเลยเสือใหญ่ชอพยัคฆ์ครับ น่าจะทำสถิติชนะเป็นไฟที่สามแพ้หนึ่งครั้งนะครับ และมวยคู่ที่สองนะครับเป็นเพชรลำพูนบำรุงศิษย์นะครับจากอพลำปางนะครับอายุยี่สิบสี่ปีซ้อมอยู่กับหมวดดับลำปางนะครับวันนี้มาเจอกับนักชกดาวรุ่งฟอร์มสดหนักแรงเหมือนกันนะครับระหว่างเจ้าเสกสรรวีรศักดิ์เล็กมวยไทย มวยคู่นี้ก็ต่อน้ำหนักกันนะครับสองปอนด์ ทางด้านเพชรลำพูนเนี่ยต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ส่วนเสกสรรต่อยร้อยสามสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าเสกสรรนี่เตี้ยล่ำนะครับอาวุธหนักแรง แต่ว่าช้าอยู่นิดหน่อยนะครับช้ากว่าเพชรลำพูนนี่สูงกว่ามวยซ้ายอาวุธหนักแรงเช่นกันครับต่อน้ำหนักสองปอนด์ก็เหมือนไม่ต่อเพราะว่าตัวสูงยาวใหญ่กว่านะครับวันนี้นะครับมวยทีมงานผู้จัดนะครับเพชรลำพูน บำรุงสิทธิ์เป็นทีเด็ดของผมอีกคู่นะครับเข้าก่อนได้เปรียบเลยนะครับรุ่นน้ำนอกได้เช่นกันครับ ไฟสุดท้ายก็ไปพลิกชนะเป็นรองสิบกว่าหนึ่งนะครับมาได้หมัดชุดหนึ่งนะครับต้นยกก็คุมเกมเอาชนะคะแนนไปนะครับวันนั้นเจ็บแสบครับตำรวจเซียนที่ไม่บังที่ไม่ออกตัวหรือว่ารอเก็บของตายก็เรียบร้อยไปตามๆกันนะครับ ต่อไปเป็นมวยคู่เอกของรายการนะครับระหว่างเจ้าแรมบ้องศิษย์เสตู่นะครับ พบกับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับมวยคู่นี้ต่อยกันมาแล้วสองครั้ง สองครั้งนั้นต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับไฟนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครั้งแรกเป็นเจ้าแรมบ้องชนะคะแนนนะครับไฟนี้ อีกไฟก่อนหน้านี้นะครับสุริยันเล็กเนี่ยได้นับแปดนะครับยกสองก็ประคองเกมเข้าป้ายไป วันนี้มาเจอกันอีกครั้งที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับแต่ว่าเพิ่มน้ำหนักมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ผมยังชอบไปที่แรมบ้องศิษย์เสตู่ครับหนักแรงทุกลูกนะครับลุ้นน้ำนอกได้เช่นกัน ต้นๆก็ระวังหน่อยไม่พลาดโดนหมัดล่วงหล่นทุกอย่างดีกว่านะครับชอบไปที่แรมบ้องศิษย์เสตู่นะครับแต่ว่ามวยคู่นี้อันตรายนะครับเล่นแล้วระวังหน่อยนะครับ มาถึงคู่สุดท้ายของรายการนะครับเป็น เพชรต่วนเป๋นะครับเพชรต่วนเป๋ช่องห้าพยัคฆ์มวยทีมงานผู้จัดวันนี้ชิงแชมป์ร้อยปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับพบกับทางด้านด่วนเก้าเก้าอเพชรขุนศึกหรือเจ้าด่วนเก้าเก้าต้าพันเปอร์เซ็นต์ด่วนเก้าเก้าสวีระวันนะครับจากมหาชนะชัยยโสธร มวยคู่นี้นะครับทางด้านต่วนเป๋ต่อให้หนึ่งกิโลนะครับ ต่อยร้อยต่อยชิงแชมป์ร้อยปอนด์นะครับแต่ว่าน้ำหนักมา สี่จุดห้า นะครับ สี่สิบห้าจุดห้า นะครับต่อให้หนึ่งกิโลก็ประมาณ สองจุดสอง ปอนด์นะครับ เป็นทางด้านด่วนเก้าเก้าเนี่ยหนากว่านะครับแต่ว่ากระดูกในเมืองเนี่ยเป็นรองทางด้านเพชรต่วนเป๋ แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยโดยทั่วไปไม่เป็นรองนะครับสำหรับด่วนเก้าเก้าวันนี้ได้น้ำหนักอีกหนึ่งกิโลนะครับ มวย ตัวนี้นะครับต่อยสไตล์คล้ายๆกัน ทางด้านเพชรต่วนเป๋เนี่ยต่อยคล้ายๆกับทางด้านรถถังนะครับส่วนทางด้านด่วนเก้าเก้าเนี่ยต่อยคล้ายๆกับ ยอดเหล็กเพชรนะครับยอดเหล็กเพชรเตะขาต่อยหมัดแรงมีลุ้นตลอดครับตลอดห้ายกไม่มีหมดนะครับมวยตัวนี้เหมือนกัน ทางด้านเพชรต่วนเป๋เนี่ยอาวุธก็หนักแรงเช่นกันมวยจากเพชรบูรณ์นะครับอายุสิบเจ็ดปี ส่วนทางด้านด่วนเก้าเก้าเนี่ยจากมหาชนะชัยยโสธรนะครับเป็นลูกศิษย์ของจอมทองชูวัฒนะนะครับเป็นจอมเดิมพันนักล่าเดิมพันแถวภาคอีสานนะครับ วันนี้นะครับต่อน้ำหนักหนึ่งกิโลไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอย่าไปอ่านว่าเพชรต่วนเป๋ ใสนะครับอย่าไปอ่านว่าชัวร์นะครับอย่าไปอ่านว่ากินขาดนะครับไม่ใช่ครับ ผมจะบอกให้นะมวยคู่นี้ ไม่ต่อน้ำหนักยังกินยากนะครับ ไม่ต้องต่อน้ำหนักนะครับมวยคู่นี้ยังกินด่วนเก้าเก้ายากเลยนะครับ เก่งหนักแรง กระดูกการผ่านมวยไม่เป็นรองนะครับเป็นรองเฉพาะในเมืองกรุงเฉยๆ ถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์จริงๆครับ กินด่วนเก้าเก้ายากครับ วันนี้ต่อยชิงแชมป์ร้อยปอนด์ มวยจากเพชรบูรณ์ต่อให้หนึ่งกิโลนะครับ สองจุดสอง ถ้าไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ หน้าเสือคนจัด นะครับคอยดูนะครับ มองว่าเพชรต่วนเป๋นิสัยนะครับ สดใสซาบซ่านะครับระวังนะครับจะหมดตัวนะครับ ตัวนี้เตะขาหนักแรงครับเขาในก็ไม่เป็นรองนะครับ เป็นรองแค่หน้าเสืออย่างเดียวครับผมว่าเพชรต่วนเป๋ มีโอกาสพลาดท่าพลาดน็อกได้นะครับ พลาดท่าแพ้น็อกได้นะครับ ผมอยากให้ลงทุนรองนะครับถ้าราคามาแพงๆนะครับโอ้สุดยอดครับรีบรองนะครับ รุ่นนับน็อกได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับเกมท้ายๆนะก็ไม่เป็นรองนะครับมวยตัวนี้ต่อยได้ห้ายกนะครับ ต่อยได้ห้าต่อยได้ห้ายกนะครับ ยอดเหล็กเพชร เมืองเกินร้อยเลยครับตัวนี้อันนี้เป็นเพชรฆาตจากเมืองบ้องไฟนะครับไม่เป็นรองวันนี้ได้ต่อน้ำหนักนะครับหนึ่งกิโล ไม่หมูไม่ง่ายนะครับ ถ้าราคาไหลต่อไปทาง เพชรต่วนเปนะครับรีบลองเลยครับ มีสิทธิ์นับนอกได้เช่นกันนะครับเท่าๆกัน แล้วก็ความหนักแรงระยะยาวไม่เป็นรองครับมวยตัวนี้สู้ได้ยันห้ายกเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรองเยอะๆรีบลองมานะครับยังไงก็ได้ออกตัว อาจจะน็อกกันไม่ได้นะครับแพ้หน้าเสือเนี่ยยังไงเราก็ได้ออกตัวนะครับ เล่นไปที่ด่วนเก้าเก้าไม่มีเสียครับ เชื่อผมกับมวยคู่นี้เป็นทีเด็ดนะครับไม่ต่อน้ำหนักก็ยังเบียดนะครับมวยคู่นี้ อันนี้ต่อน้ำหนักให้กิโลหนึ่งครับสองปอนด์กว่าๆอันตรายครับบอกตรงๆสรุปแล้ววันนี้นะครับมวยช่องสาม ผมชอบไปที่เสือใหญ่ครับลุ้นน้ำน็อกได้นะครับแล้วก็เกมท้ายๆเนี่ยไม่เป็นรองครับ โดนต่อยโดนเมื่อไหร่นะครับร่วงทันทีครับ ลุ้นน้ำน็อกได้ตลอดนะครับ และมวยคู่ที่สองครับเพชรลำพูนบำรุงศิษย์นะครับมวยในเครือผู้จัดนะครับต่อน้ำหนักก็เหมือนไม่ต่อครับน้ำหนักนี้สบายสบายรูปร่างใหญ่กว่าเยอะนะครับ ไม่ประมาทไม่พลาดนะครับท้ายๆสอนเชิงครับ แล้วคู่เอกของรายการนะครับคู่นี้อันตรายหน่อยแต่ผมยังชอบ ในเครือทีมงานผู้จัดนะครับแรมบ้องศิษย์เสตูนะครับเข้าไปก่อนได้เปรียบแต่อย่าลืมบอกตัวบังทุนนะครับมวยคู่นี้อันตราย และคู่สุดท้ายนะครับรองไปที่ด่วนเก้าเก้า มวยของจอมทองชูวัฒนะจากมหาชนะชัยยโสธรครับ แลมโบ้ตัวที่สองนะครับหรือเจ้า ยอดเหล็กเพชรสองนี่เองนะครับท่านี้ขอให้แฟนคลับอาจารย์ผมจงโชคดีร่ำรวยนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังการวิเคราะห์หลังการชั่งน้ำหนักครับแฟนคลับทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ